ไปเสริม
acid เนี่ยไม่ได้ไปขับถ่ายผ่านไต นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็สามารถที่จะทานแล้วก็ได้ฤทธิ์ของไอตัว
ทานได้
antioxidant ของมันเนี่ยไปช่วยได้
ไปช่วยได้ อ๋
ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อค่ะ
แล้วเราก็มีบางเคสถ้าเกิดว่าคนไข้ถ้ายังไม่ถึงฉีดอินซูลิน
เออ
เออก็อยากจะแนะนำว่า
ค่ะ
ให้มาทานเพราะว่าการเซลล์เขายังดีอยู่
อืม
แต่นี้เออสามารถการควบคุมน้ำตาลโดย alpha lipoic acid เนี่ยจะดีมาก
ค่ะ
จะได้ในระดับที่ดีมากนะคะ
เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือว่า
แล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้ตาไตเนี่ยวายได้นะคะแล้วก็ในทำนองเดียวกันแล้วเนี่ยเราค้นพบว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าทานตัวนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การใช้ยาของเบาหวานเนี่ยก็จะค่อยๆน้อยลงไป
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าคุณดาเล่นี่คือเสริมนะ
เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้แล้ว ค่ะ
เสริมได้ค่ะคุณดาเล่คะคุณคุณแม่นี่ก็
เสริมได้ค่ะ
ค่ะ
ฉีดอินซูลินอยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือว่า คุณแม่เนี่ยแกจะทานยาไม่ถูกอะค่ะคือเริ่มแรกคือคุณหมอที่เป็นตอนแรกเนี่ยคุณหมอเขาจะจ่ายยาให้ทานใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้กินยาเข้าไปยาอินยาที่เป็นเม็ดสีขาวอะค่ะ
ค่ะ
ที่ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ย
ใช่ ยาเบาหวาน
แกจะแพ้ค่ะเลยเปลี่ยนมาให้ฉีดตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แพ้ยากินต้องฉีดอินซูลินแสดงว่าอาจจะป่วยไม่ถึงขนาดว่าไตวายนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็แสดงว่ากินกินไอตัวของอัลฟาก็ยังโอเคเพราะว่าไตยังไม่ได้วาย
ใช่ใช่ใช่
ไปช่วยได้ช่วย
ค่ะ
เคสนี้น่าจะทานได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสายต่อเลยค่ะคุณเจนจิราคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าพอดีพี่อ่าพี่อยากเรียนสอบถามนิดนึงค่ะคือเนื่องจากว่าพี่เป็นเบาหวานมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้
เชิญเลยค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลประมาณร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าสิบนะคะ
อืม
อืม
อยากทราบว่าจะทานตัวนี้ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่อะคะ
อ่า
ค่ะ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
คือค่ะพูดถึงร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนี่ก็ยังไม่สูงมากเพราะว่าเคยเจอนะคะเอ่อมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นพอดีเป็นเพื่อนกันก็
ค่ะ
ร้อยแปดสิบ
โอ
ระดับ้น้ำตาลแล้วเราก็เอ่อคนเนี้ยเอ่อท่านนี้ไม่ค่อยชอบทานยา
<laughs> ไม่ชอบทาน
<laughs> หลบยา
ค่ะ
ก็แนะนำให้ทาน alpha lipoic acid นะคะจากร้อยแปดสิบสามารถที่จะลดประมาณสามเม็ดก็คือร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
ค่ะ อืม
นะคะก็สามารถที่จะลดลงมาเป็นในระดับปกติได้น้ำตาลออกมาประมาณร้อย
โอ้
หากินแค่สามเม็ด
สามเม็ดนี่ต่อวันเหรอคะ
นะสามเม็ดคือร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเพราะตัวนี้เนี่ย
ต่อวันต่อวัน
เอ่อต่อวันค่ะโดยกินพยายามแบ่งเป็น
อ๋อเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
สามมื้อซะเช้ากลางวัน
อืม
ค่ะ
เย็นนะคะก็จะได้
อ๋อช่วยลดน้ำตาล
อ๋อค่ะ
อ่า
นะอืม
แล้วตอนนี้
แล้วก็ไอตัวตัวที่เอ่อที่เป็นเป็นขวดนะคะทานร่วมกันยังไง
ค่ะ
เอาสิดี
คือคืออันนี้ก็เลยจะเสริมอีกนิดหนึ่งว่าเนื่องจากว่าเรามีเคสของเออเนื่องจากว่าตัวออกซิเจนเนี่ยจาก Oxy D เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสามารถที่จะเออไปเสริมฤทธิ์
ฤทธิ์ของตัวกรด
เอ่อฤทธิ์ของตัว
นี่แหละ
alpha lipoic acid ด้วยเพราะว่าถ้าทานคู่กันเนี่ยจะมีเคสบางเคสที่ว่า กิน alpha lipoic acid แค่เม็ดเดียวแล้วก็เบาหวานสองร้อยสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
สามารถลดลงไปถึง ปกติได้
อ๋ออันนี้มัน
ค่ะ
ก็ก็ก็เจอเพราะฉะนั้นไอไอตะกี้ก็เคยเกริ่นว่า
จะช่วย ค่ะ
คุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยมีอาการปวดข้อปวดเข่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทานตัว Oxy-D ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทะลวงไปคือออกซิเจนไป
เสริมไป อืม
ค่ะ
จะทะลวงแล้วไปล้างไอตัว lactic acid ที่เป็นเอ่อก็เรียกว่า สารพิษที่ไปเกาะตามข้อแล้วมันทำให้ปวดข้อ
สารพิษในร่างกาย อ่า
ค่ะ
ออกซิเจนนี่จะช่วยได้
คือคือคือ ภาษา หมอเขาเรียกว่า myofascial pain คือกล้ามเนื้อปวดข้อคือคนไข้ปวดข้อนี่จะไม่รู้สึกว่าคิดโดยมากจะคิดว่าเป็นยูริกบ้างเป็นอะไรเป็นเกาต์แต่จริงๆแล้วเกิดจาก
ค่ะ ค่ะอ่า
muscle ก็มีคือจากกล้ามเนื้อ
โอเคค่ะเอาละค่ะ
นะคะ แต่นี้ไอตัวออกซิเจนเนี่ยมันไปช่วยทะลวงไล่มันออกแต่นี้ออกซิเจนพอไปเสริมฤทธิ์ค่ะไอตัวอื่น
อ่า มันก็คือเสริมกันได้นะ
มันเสริมกันได้ทำให้
โอเค
ยาตัวอื่นยาแก้ปวดหรือตัว
ค่ะ
ตัวอัลฟาเนี่ยใช้ลดน้อยลงได้เหมือนกัน
ค่ะเอาเป็นว่าในเรื่องค่ะ
เอ่อผู้ผู้ ผู้ไม่ป่วยเนี่ยสามารถทาน Oxy อย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะสำหรับ
อืม
ทำให้อาการมีเพิ่มออกซิเจนในร่างก็จะมีอาการสดชื่น
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณเจนจิรามีสาย
นะคะได้ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อนะคะคุณกมลสวัสดีค่ะคุณกมลคะ อ่าล่ะค่ะเราสายต่อก็คือคุณกมลนะคะที่ต่อไว้อ่าคุณพินิจค่ะขออภัยค่ะคุณพินิจคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพินิจเชิญถามค่ะ
เราไปสอบถามเรื่องการใช้ยาเนี่ยนะครับผมป่วยเป็นเบาหวานมาประมาณแปดปี
เยอะนะ
แปดปี
แปดปีค่ะ
ครับ เอ่อก็ครับ น้ำตาลตอนนี้ก็ควบคุมได้พอพอใช้ได้แล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้น้ำตาล
เอ่อประมาณถ้าไปตรวจก็อยู่ประมาณร้อยไม่เกินร้อยสิบห้าครับ
ร้อยไม่เกินร้อยสิบห้าค่ะควบคุม
อ่า เออก็ ประมาณร้อยก็จะดี <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ก็จะสามารถจะเสริมฤทธิ์ได้แต่ข้อระวังของการกิน
<laughs> ร้อยดี
alpha lipoic acid ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราเสริม alpha lipoic acid นะคะก็ต้องเอ่อต้องพยายามหมั่นไปตรวจในช่วงแรกเพราะว่าระดับน้ำตาลมันจะลดลงจะทำให้การทานยาอาจจะเป็นเม็ดเดียวกลายเป็นครึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ยยังต้องไปพูดง่ายๆจะต้องไปให้หมอตรวจเลือดเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม วัดระดับน้ำตาล
วัดระดับน้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลต่ำไปเองก็คนไข้ก็จะไม่ค่อยดีแต่ร้อยสิบห้าคิดว่าจะสูงไปหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องร้อยหนึ่งถึงจะดีเอาให้เอาให้ร้อยหนึ่งแล้วกันนะคะคุณพินิจคะ
ค่ะ
จะได้แบบว่า
นะคะ
ครับครับแล้วก็มีมีอันนะครับ
ปลอดภัยด้วย
คือตอนนี้ผมทานขมิ้นชันอยู่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขมิ้นชัน
แต่ตัวนี้มันจะมาทำลายขมิ้นชันด้วยไหม
อ๋อไม่ค่ะขมิ้นชันมันก็เป็น antioxidant ตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารค่ะเพราะว่าหา
เป็นช่วย ธรรมชาติต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อืมก็ทานเสริมกันก็ได้ใช่ไหมคะ
เสริมกันแต่พอดีขมิ้นชันไม่ได้ลดน้ำตาล
อ๋อขมิ้นชันไม่ได้ลดน้ำตาลแต่จะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
รู้สึกจะลดนะครับช่วงทานไปเนี่ยบางบางคืนเนี่ยน้ำตาลมันจะต่ำลง
ลดเหรอคะ อ๋อ
อ๋อ
ประมาณสามสี่ครั้งแล้วอาการนี่มันจะเกิดขึ้น
อ๋อเหรอคะก็ต้องพยายามดูอืม
แสดงว่าแล้วแต่คนหรือเปล่าคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยควบคุมอาหารด้วยใช่ไหมคะคุณพินิจคะ
คือในตัวกลางคืนเนี่ยต้องระวังนิดนึง
น้ำตาลผมว่าควบคุมพอประมาณนะครับเรื่องอาหารนะครับ
อืม
คือคือคือตัวกลางคืนนี่ต้องระวังเพราะตอนช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะช่วงค่อนข้างท้องว่าง
อืม
พวกยากลุ่มพวกเอ่อลดน้ำตาลเนี่ยไปกินช่วงนั้นมันก็จะค่อนข้าง
ได้ผล
เอ่อมัน
เออตัวตัวที่ผมกินยาลดน้ำตาลตอนกลางคืนนี่ก็ค่อนข้างจะต่ำนะนิด
อืม
เม็ดเล็กนิดเดียว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ่า
ปริมาณก็ต่ำอยู่แล้วบางคืนไม่กินบางคืนก็ไม่ได้กินนะครับ
อืม
อ่าไม่ได้ค่ะคือต้องให้ตามหมอสั่งค่ะหมอให้กินช่วงไหนต้องเปี้ยเลยค่ะ
นะนะเพื่อเพื่อสุขภาพนะ
ขึ้นขึ้นลงลงน้ำตาลเนี่ยนะคะมันจะมีปัญหาเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังเพราะว่าระดับน้ำตาลถ้าเราเอ่อเอ่อคือคือควบคุมไม่ดีเนี่ยมันจะไปเกาะตามอวัยวะและอวัยจะทำลายอวัยวะเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาใหญ่
อ่า ต้องกินให้เป๊ะ
ที่คนที่ฉีดอินซูลินทีหลังก็เพราะสาเหตุนี้เพราะฉะนั้นต้องควบคุมให้มันเป๊ะหน่อยนะคะเรื่องอาหารการกินก็ต้องให้มันเหมือนเหมือนกันอะไร
นะคะโอเค ค่ะ
คุณควบคู่กับขมิ้นชันไม่มีปัญหาใช่ไหมครับอันนี้
อย่างเงี้ย อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นขมิ้นชันไม่ใช่โดยทั่วไปนะเป็นขมิ้นชันที่สกัดมาจากรู้สึกขององค์การเภสัชด้วยนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืมได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ
อ่าเป็น antioxidant ก็เป็นอาหารเสริมชั้นเอ่อที่ดีตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะทานควบคู่กันได้ ค่ะขอบคุณคุณกมลเอ่อคุณพินิจค่ะขออภัยค่ะคุณพินิจขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าทานร่วมกันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารอาหารเสริมที่เรียกว่าอัลฟานะคะหรือเรื่องของคนที่กำลังรักษาโรคเบาหวานอยู่ตอนนี้นะคะใช้การรักษาหลายๆทางหลายคนก็บอกว่าบางทีก็มีพวกสารจากธรรมชาติอย่างขมิ้นชันหรืออะไรที่เขาแนะนำมาก็สามารถที่จะควบคู่กันไปได้นะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าในส่วนของโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวเราจริงๆดังนั้นเนี่ยนะคะก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวใครที่ยังไม่เป็นเนี่ยอย่าคิดว่าจะไม่เป็นอาจจะเป็นได้
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า